คุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าการต่อรองเนี่ยคือการทำ cost saving ที่ตอบโจทย์อ่ะมันเป็นแค่ด่านสุดท้ายเท่านั้น เป็นแค่เครื่องมือสุดท้ายที่จะทำ cost saving ให้เห็นผลอีกอย่างหนึ่งแค่นั้น สิ่งที่สำคัญในการทำ cost saving ในการต่อรองให้เกิดผลมากที่สุดคือการวางแผนก่อนการต่อรอง การยกหูโทรศัพท์หาซัพพลายเออร์เฮ้ยลดได้กี่บาท ฉันมีออเดอร์เนี่ยรวบรวมมาได้เท่านี้ ลดได้เท่าไหร่อันนั้นใครๆก็ทำได้ อันนั้นไม่ใช่ระดับผู้บริหารระดับผู้จัดการทำแน่นอน แล้วระดับผู้จัดการผู้บริหารทำเขาทำยังไง เขาวางแผนไง เขาดูว่าเฮ้ยสินค้าที่เขาซื้อในบริษัทอะอะไรที่มันเป็น main material ของบริษัทเขาจะ list ออกมา แล้วก็ดูด้วยว่าสินค้าของบริษัทตัวเองน่ะซื้อยอดเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปดูด้วยว่าซัพพลายเออร์นั้นน่ะมีรายได้เท่าไหร่ในปีนั้น ยกตัวอย่างปี 66 จัดซื้อที่เป็นบริหารก็ต้องเอารายงานประวัติการซื้อมาดูว่าเฮ้ยเราซื้อกับซัพพลายเออร์ที่เป็น main material มีเจ้าไหนมั่ง ยอดเท่าไหร่ รายได้หลักอันนี้ตั้งไว้อ่ะเป็นปี 65 แล้วกัน 66 มันปัจจุบันไปปี 65 ได้ปี 65 มาเสร็จ แล้วก็ต้องไปดูงบการเงินของซัพพลายเออร์เจ้าที่เป็นวัตถุดิบหลักของบริษัททั้งหลาย ว่างบการเงินในปีนั้นรายได้หลักของบริษัทเขาเท่าไหร่ จับมา match กันค่ะ อันนี้คือแนวบริหารนะ จับมา match กันแล้วมาดูว่ายอดซื้อของคุณกับยอดขายของซัพพลายเออร์มันเป็นเท่าไหร่ สมมุติว่ายอดซื้อของคุณมันประมาณ 2 ล้านคุณยกตัวอย่าง แล้วยอดขายรายได้หลักของซัพพลายเออร์มัน2ล้าน5งั้นซัพพลายเออร์เจ้าที่คุณหยิบมาดูเนี่ยมัน match กันแถมของคุณเป็นเจ้าหลักด้วย เป็นเจ้าหลักหมายถึงคุณอะเป็นเจ้าหลักของเขาที่ซื้อด้วย แล้วเขาก็เห็นคุณเป็นเจ้าหลักด้วย เพราะว่ายอดขายของเขา2ล้านอยู่ที่คุณอีก500,000นั่นมันเป็นทั่วๆไปดังนั้นคุณเป็น main ไอ้เจ้าพวกนี้แหละ มันสมเหตุสมผลที่คุณจะเรียกเขาเอามาต่อรองราคา เอา volume ไปคุย แล้วคุณจะได้ส่วนลด แล้วจะได้ทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ที่สุด ไอ้การยกหูหาครูบอกได้เลยใครๆก็ทำได้ ยกต่อรอง แล้วพอเป็นแบบนี้เสร็จคุณวางแผนมาเสร็จเฮ้ยรู้แล้วว่าซัพพลายเออร์เจ้าเนี้ยถูกคู่ฉันแน่นอน ฉันสานสัมพันธ์ ฉันรวบรวมออเดอร์ทำสัญญาระยะยาวมาคุยกันมา adapt ดัดแปลงตัวสินค้าให้มันมีต้นทุนที่ถูกลงได้ เนี่ยมันเป็นในแบบนั้น แล้วพอคุณรู้แบบนี้เสร็จ แล้วคุณไปรู้trick ในการต่อรองที่คุณมีชั้นเชิง 1 2 3 4 ของคุณ มันจะยิ่งเกิดประโยชน์มาก ครูถึงบอกคุณให้ไปเรียนในคอร์สเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อนะ อันนั้นเป็นคอร์สสำหรับผู้บริหารผู้จัดการ เข้าไปเรียนซะ คุณจะรู้ว่าไอ้การต่อรองนั้นน่ะ มันมีชั้นเชิงแล้วการต่อรองที่เป็นผลนั้นน่ะ มันคือการวางแผน วางแผนเท่านั้นที่ 80% ของการต่อรองเลย เข้าไปเอาความรู้นะ ถ้าคุณต้องการจะช่วยบริษัทให้ได้มากๆ 2 คอร์สเนี้ยคุณแนะนำเลย คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง กับเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการผู้บริหารคุมในประเทศอยู่ 2 คอร์สเนี้ยคุณไปเรียนซะ แล้วคุณจะเอาไป train น้องๆได้ แล้วคุณจะเอาไปช่วยบริษัทได้ แล้วถ้าคุณคุมต่างประเทศด้วย คุณไปเรียนในคอร์สจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าส่งออกคอร์สนั้น มันจะเป็นภาพรวมของคุณทั้งหมด มันจะทำให้คุณมองงานออกบริหารเป็นช่วยบริษัทได้ ครูขอให้คุณเติบโตเนาะและอย่าหยุดการเรียนรู้ ถ้าคุณจะเอาให้สุดในหน้าที่นี้ คุณก็ต้องเรียนรู้และเอาไปลงมือทำเพื่อให้มันเป็นประสบการณ์เพื่อมันเป็นการเติบโตของคุณ ขอให้คุณดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ